สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์เข้าใจง่าย ๆ ที่เราจะทำเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คนเลี้ยงแมวทุกคนรู้สึกเหมือนกัน ก็คือทำไมเราถึงกลายเป็นทาสแมวกันไปหมด ทุกคนครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ใครที่เลี้ยงหมาคงจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี เวลาที่เราเดินเข้าบ้าน เจ้าตูบก็จะวิ่งเข้าหาเราทันที กระดิกหางตื่นเต้นจนตัวสั่น แสดงให้เห็นว่ามันดีใจแค่ไหนที่เรากลับมา เราจะรู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้านายที่กลับมาหาลูกน้องผู้ภักดี แต่พอเป็นแมว ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดเลยครับ เวลาเรากลับบ้าน แมวมันอาจจะแค่ชายตามองเรานิดหน่อย แล้วก็กลับไปนอนต่อ หรือบางทีมันอาจจะเดินหนีเราไปเฉยๆด้วยซ้ำ แต่พอเราทำเป็นไม่สนใจ มันก็จะเดินมาคลอเคลียมานั่งตักเราซะงั้น แล้วพอเรากำลังจะทำธุระอะไรก็ตามที่สำคัญสำคัญ แมวมันก็จะกระโดดขึ้นมานอนขวางตรงที่เรากำลังจะใช้พอดี เป็นยังไงครับ คุ้นๆกันไหม โมเมนต์พวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เราเริ่มสงสัยว่า ตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของใคร นี่คือเหตุผลที่ทำให้เกิดคำว่า ทาสแมว ขึ้นมาในสังคมอย่างแพร่หลาย คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินคำว่า ทาสหมาเลย จริงอยู่ที่เราอาจจะรักสุนัขมาก แต่ความสัมพันธ์มันชัดเจนครับ เราคือจ่าฝูง ส่วนหมาคือลูกฝูงที่เชื่อฟังและทำตามคำสั่ง แต่กับแมวไม่ใช่เลยครับ ความสัมพันธ์มันดูคล้ายกับนายเหนือทาสมากกว่า การที่แมวเลือกที่จะเข้าหาเราในเวลาที่มันอยาก ไม่ใช่ในเวลาที่เราต้องการทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายที่ต้องรอและยอมอยู่เสมอ จากผู้ให้เรากลายเป็นผู้ขอ ขอความรัก ขอให้มันมาอ้อน ขอให้มันยอมให้เราเล่นด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของแมว แต่เราเป็นทาสที่คอยรับใช้แมวต่างหาก แต่ผมอยากชวนทุกคนมาคิดต่ออีกมุมครับ แล้วถ้าในชีวิตคนเราเองก็มีโมเมนต์ที่เหมือนทาสแมวอยู่เหมือนกันล่ะ เราเคยรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างในชีวิตควบคุมไหม บางทีก็เป็นอารมณ์ของเราเอง บางทีก็เป็นความคิดของคนอื่น หรือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ต่างอะไรจากเจ้าเมียวเลยครับ ที่มาหาเราบ้าง มาเมินเราบ้าง ตามใจมัน วันนี้ผมจะพาไปถอดรหัสพฤติกรรมของแมว ว่าทำไมมันถึงมีเสน่ห์ที่น่าหลงใหล จนทำให้เรายอมเป็นทาส และที่สำคัญที่สุด เราจะเรียนรู้บทเรียนชีวิตจากความเป็นทาสแมวนี้ได้อย่างไรบ้าง เพื่อที่เราจะก้าวจากทาสแมว สู่เจ้านายชีวิตตัวเองได้ในที่สุดครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวนั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก และแตกต่างจากความสัมพันธ์กับสุนัขอย่างสิ้นเชิง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เราลองมาดูที่สุนัขกันก่อนนะครับ ตามสัญชาตญาณแล้ว สุนัขเป็นสัตว์สังคมที่อยู่กันเป็นฝูง ในฝูงจะต้องมีจ่าฝูงและลูกฝูง เพื่อให้ฝูงสามารถอยู่รอดและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อสุนัขถูกนำมาเลี้ยงในบ้าน มันก็จะมองเราในฐานะจ่าฝูงโดยปริยาย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสุนัขถึงดีใจที่เห็นเรากลับบ้าน มันจะพยายามเอาใจตามติดทุกฝีก้าว และพยายามทำตามคำสั่งของเราอย่างเต็มที่ เพราะการเชื่อฟังจ่าฝูง คือกลไกเอาตัวรอดของมัน เราจึงรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ควบคุม เป็นเจ้านายของมัน ความสัมพันธ์จึงค่อนข้างตรงไปตรงมา และมีความเข้าใจร่วมกัน แต่สำหรับแมว เรื่องนี้กลับไม่ใช่เลยครับ สัญชาตญาณของแมวไม่ใช่สัตว์ที่อยู่กันเป็นฝูงแบบมีลำดับขั้นที่ชัดเจน แมวเป็นนักล่าเดี่ยวที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวและความเป็นอิสระสูงมาก เมื่อมันเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา มันไม่ได้มองว่าเราเป็นจ่าฝูง แต่มันมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบนายเหนือทาสมากกว่า เราลองนึกถึงโมเมนต์ที่เราเป็นฝ่ายต้องรอคอยการเข้าหาจากมันสิครับ เราอยากจะกอดมันอยากจะเล่นกับมัน แต่แมวกลับเลือกจะเดินหนีไปนอนสบายๆบนโซฟา หรือบางทีเราก็ต้องรอให้มันเดินมานั่งตักในเวลาที่มันต้องการความอบอุ่น ไม่ใช่ในเวลาที่เราอยากจะกอดมัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายที่ต้องรอและยอมอยู่เสมอ จากผู้ให้ความรัก เรากลายเป็นผู้ที่ต้องขอความรักจากมันในที่สุด เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันพอใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารตรงเวลา การซื้อของเล่นใหม่ ๆ หรือแม้แต่การยอมให้มันนอนทับอยู่บนตัวเราทั้งๆที่เรากำลังทำงานอยู่ การที่แมวเลือกที่จะเข้าหาเราในเวลาที่มันอยาก ไม่ใช่ในเวลาที่เราต้องการทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายถูกควบคุม ความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้เราเริ่มสงสัยในบทบาทของเราในบ้าน จากที่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยง เรากลับกลายเป็นเพียงผู้รับใช้หรือทาสที่คอยบริการเจ้านายขนพุยตัวเล็ก ๆ แทน และถ้าคุณลองสังเกตให้ดี คุณจะเห็นว่าแม้แต่ในท่าทางการแสดงออก แมวก็มีบางอย่างที่ทำให้เรายอมสยบได้ง่าย ๆ เวลาที่มันเดินมาคลอเคลียขา หรือเอาหัวมาชนกับเรา นั่นไม่ใช่เพียงการอ้อนเท่านั้น แต่เป็นการทำเครื่องหมายกลิ่นของมันไว้บนตัวเรา ซึ่งในเชิงพฤติกรรมแล้ว นั่นคือการประกาศความเป็นเจ้าของ ซึ่งเราก็ยินดีที่จะยอมให้มันทำได้อย่างเต็มที่โดยที่เราไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของแมว แต่เราเป็นทาสที่คอยรับใช้แมวต่างหาก ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ทรมานนะครับ แต่กลับสร้างความสุขให้เราอย่างประหลาด เพราะในความสัมพันธ์แบบนี้เราไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง แต่เรากลับได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยวาง ซึ่งนี่แหละคือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไป จากที่เราได้คุยกันไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวไม่ใช่แบบเจ้านายลูกน้องเหมือนสุนัข แต่เป็นเหมือนนายเหนือทาสที่ทำให้เราต้องยอมสยบให้ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เหตุผลทางพฤติกรรมเท่านั้น แต่ยังมีวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเข้ามาอธิบายด้วยครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจที่ชี้ให้เห็นว่า โครงสร้างสมองของแมวนั้นแตกต่างจากสุนัขในหลาย ๆ ด้าน สุนัขถูกเพาะพันธุ์มาเพื่อทำงานร่วมกับมนุษย์มานานนับพันปี ทำให้สมองของมันมีวงจรประสาทที่ตอบสนองต่อคำสั่ง แต่สำหรับแมวแล้ว พวกมันไม่ได้ถูกคัดเลือกมาเพื่อการเชื่อฟังหรือการเป็นผู้ตาม ทำให้สมองของมันยังคงมีความเป็นอิสระสูงมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแมวส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยสนใจคำสั่ง มานี่สิ หรือนั่งลงของเรา เพราะสมองของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการนั้นตั้งแต่แรก นอกจากนี้แมวยังมีอาวุธลับที่ใช้ในการควบคุมเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วย นั่นก็คือเสียงครางเพอที่เป็นเอกลักษณ์ของมันครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเสียงนี้ไม่ใช่แค่เสียงที่แสดงความพอใจเท่านั้น แต่ยังมีคลื่นความถี่พิเศษที่ประมาณ 25-150 เฮิรตซ์ ซึ่งคลื่นความถี่ในระดับนี้มีผลโดยตรงต่อสมองมนุษย์ทำให้เราลดความเครียด ลดความดันโลหิต และรู้สึกสงบลงอย่างน่าประหลาดใจ เสียงครางนี้จึงไม่ใช่แค่เสียงน่ารักน่ารัก แต่เป็นกลไกทางชีววิทยาที่แมวใช้เพื่อสร้างความผูกพัน และทำให้เรารู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้ๆมันคือเรื่องที่น่าอภิรมย์ และในที่สุดเราก็เต็มใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อได้ยินเสียงนี้ซ้ำๆ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่คนเลี้ยงแมวทุกคนต้องเคยเจอ คือการนวดอุ้งเท้า หรือที่บางคนเรียกว่าทำขนมปัง พฤติกรรมนี้ดูน่ารักน่าเอ็นดูมาก แต่จริง ๆ แล้วมันคือสัญชาตญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนเป็นลูกแมว ที่ใช้ในการนวดเต้านมแม่เพื่อกระตุ้นน้ำนม การที่แมวโตแล้วยังทำพฤติกรรมนี้กับเรา นั่นไม่ได้หมายความว่ามันมองเราเป็นแม่ แต่มันคือการแสดงออกถึงความรู้สึกปลอดภัย ความไว้วางใจและความผูกพันที่ลึกซึ้ง ซึ่งในเชิงจิตวิทยาแล้วโมเมนต์เหล่านี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้รับเลือก เป็นที่รัก และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมันอย่างแท้จริง สิ่งต่างๆ เหล่านี้ประกอบกันขึ้นเป็นพลังดึงดูดที่ทำให้เรายอมเป็นทาสของแมวโดยไม่รู้ตัวครับ ไม่ใช่แค่เพราะพฤติกรรมที่เหนือชั้นของมันเท่านั้น แต่ยังมีกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมแมวถึงสามารถควบคุมเราได้อย่างแนบเนียน ทั้งหมดนี้จึงทำให้แมวไม่ได้แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นนายที่ครองหัวใจเรา และเป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่อยู่เหนือการควบคุม
เราได้คุยกันถึงเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ และพฤติกรรมที่ทำให้เรากลายเป็นทาสแมว บางทีการเป็นทาสแมวอาจเป็นบทเรียนชีวิตชิ้นสำคัญที่เจ้าเหมียวกำลังมอบให้เราอยู่ก็เป็นได้
เราลองมาพิจารณาหลักธรรมที่ชื่อว่าอนัตตากันนะครับ คำนี้แปลง่าย ๆ ว่าไม่ใช่ตัวตน หรือไม่มีความเป็นเจ้าของที่แท้จริง ฟังดูอาจจะยากหน่อย แต่เรื่องนี้อธิบายได้ง่ายมากผ่านความสัมพันธ์ของเรากับแมวนี่แหละครับ เรามักจะคิดว่าเราคือเจ้าของแมวตัวนี้ เราซื้ออาหารให้มัน เราจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้มัน เราให้ที่พักพิงกับมัน เราจึงรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของมันโดยสมบูรณ์ แต่พอเอาเข้าจริง เราควบคุมอะไรมันได้บ้างครับ เราสั่งให้มันทำตามใจเราได้ไหม เราบังคับให้มันมาอ้อนได้ทุกเวลาที่เราอยากได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่เลยครับ มันอาจจะยอมทำตามใจเราบ้างในบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วมันยังคงเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันอยากทำอยู่ดี มันสอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะใช้เงินทองมากมายเพื่อดูแลมัน แต่เราก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของหรือควบคุมมันได้อย่างแท้จริง สิ่งนี้เหมือนกับบทเรียนชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญเลยครับ เราอยากควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต เราอยากควบคุมอากาศให้ฟ้าโปร่งในวันที่เราไปเที่ยว เราอยากควบคุมความคิดของคนอื่นให้มาเข้าใจเรา หรือแม้กระทั่งเราอยากควบคุมสุขภาพร่างกายของเราไม่ให้เจ็บป่วย แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นไปตามใจเราเสมอไป หลักอนัตตาที่แมวสอนเราจึงไม่ใช่เรื่องของความเศร้าหรือความว่างเปล่า แต่มันคือการสอนให้เราปล่อยวางและยอมรับความจริงที่ว่าโลกนี้ ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ไปเสียทั้งหมด การที่เราเป็นทาสแมวอย่างเต็มใจ ก็เพราะเรายอมรับหลักการนี้โดยไม่รู้ตัว เราไม่ได้หวังจะไปควบคุมมัน แต่เรามีความสุขที่ได้อยู่กับมันในแบบที่มันเป็น นั่นคือการปล่อยวางอย่างแท้จริง ดังนั้น การเป็นทาสแมวอาจไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และยอมรับในสิ่งที่มันเป็นโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นหนึ่งในหนทางสู่ความสงบสุขในชีวิตเลยครับ จากหลักอนัตตาที่สอนให้เราปล่อยวางและยอมรับว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของทุกสิ่ง ผมอยากชวนทุกคนมาดูอีกหนึ่งบทเรียนที่เจ้าเหมียวสอนเราได้อย่างเป็นธรรมชาติ นั่นก็คือหลักอุเบกขาครับ อุเบกขาหมายถึงการวางใจเป็นกลาง หรือการมีความรักที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ฟังดูอาจจะขัดแย้งกับคำว่าทาสแมว ที่ดูเหมือนเราจะรักมันจนยอมทำทุกอย่าง แต่ถ้าลองมองลึกๆแล้ว คุณจะพบว่าความสัมพันธ์แบบนี้แหละครับ คือการฝึกฝนอุเบกขาที่แท้จริง แมวเป็นสัตว์ที่มอบความรักให้เราในแบบที่มันเป็น มันจะเดินเข้ามาคลอเคลียก็ต่อเมื่อมันอยากคลอเคลีย มันจะยอมให้เราลูบหัวก็ต่อเมื่อมันรู้สึกสบายใจ นั่นคือความรักที่ไม่คาดหวังจากเราเลยครับ มันไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องให้ความรักมันตลอดเวลา หรือจะต้องเอาใจมันทุกวินาที เพราะมันรักเราในแบบที่มันเป็นตัวของมันเอง และในทางกลับกัน เราเองก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะรักมันในแบบที่มันเป็นเช่นกัน เราไม่เคยบังคับให้มันแสดงความรัก แต่เรามีความสุขทุกครั้งที่มันเดินเข้ามาหาเราเอง นั่นคือการรักโดยไม่ตีกรอบและไม่ยึดครอง เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของมันจนต้องสั่งให้มันทำตามใจเรา แต่เรากลับรู้สึกดีที่มันเลือกที่จะมอบความรักให้กับเราอย่างอิสระ นี่คือความรักที่บริสุทธิ์และเป็นกลางอย่างแท้จริงครับ ในชีวิตจริง เรามักจะรักใครสักคนด้วยการคาดหวัง เราอยากให้คนรักของเราเป็นแบบที่เราวาดฝันไว้ เราอยากให้เพื่อนของเราทำตามที่เราต้องการ ซึ่งความรักแบบนี้มักจะมาพร้อมกับความทุกข์ เพราะเมื่อเราไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวัง เราก็จะรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวด แต่แมวสอนเราว่าความรักที่แท้จริงควรเป็นอย่างไร มันสอนให้เราปล่อยวางความคาดหวัง แล้วรักใครสักคนในแบบที่เขาเป็น รักโดยไม่มีเงื่อนไข รักโดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเขา นั่นคือการฝึกอุเบกขาในระดับที่ง่ายที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุดที่เราจะเรียนรู้ได้จากสิ่งมีชีวิตอื่น ดังนั้น การที่เราเป็นทาสแมวและยอมให้มันอยู่เหนือเรานั้น แท้จริงแล้วคือการที่เรากำลังฝึกฝนที่จะรัก และอยู่ร่วมกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ โดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นหนึ่งในหนทางนำไปสู่ความสงบและสันติสุขในจิตใจของเราเองครับ นอกเหนือจากหลักอนัตตาและอุเบกขาที่สอนให้เราปล่อยวางในความเป็นเจ้าของและความคาดหวังแล้ว เจ้าเหมียวยังเป็นครูใหญ่ในเรื่องของสัมมาวายามะ หรือความพยายามที่ถูกต้องอีกด้วยครับ ลองสังเกตดูนะครับว่า แมวไม่เคยพยายามทำตัวให้เป็นที่รักของใครเลย มันไม่เคยต้องดิ้นรนเอาอกเอาใจใคร ไม่ต้องทำตัวตลกหรือทำท่าทางน่ารักเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่กลับกัน คนเรานี่แหละที่ต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจมัน ทั้งการซื้อของเล่นแพงๆ หรือแม้กระทั่งการลูบหัวเกาคางให้ถูกใจที่สุด และสุดท้ายมันก็ได้ความรักแบบมหาศาลจากเราไปอย่างไร้เงื่อนไข นี่แหละครับคือแก่นของสัมมาวายามะที่แมวกำลังสอนเราอยู่ ความพยายามที่ถูกต้องไม่ใช่การทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อทุกสิ่ง แต่คือการเลือกใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดและตรงจุด แมวเลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เลือกที่จะนอนในที่ที่มันสบาย และเลือกที่จะเข้าหาคนที่มันไว้ใจอย่างแท้จริง มันไม่ได้ใช้พลังงานไปกับการดิ้นรนเอาใจใคร และนั่นก็กลับทำให้มันมีเสน่ห์ที่น่าหลงใหลอย่างเป็นธรรมชาติ ในชีวิตของเราเองก็เช่นกันครับ เรามักจะใช้พลังงานไปกับการเอาใจคนอื่น การทำในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง หรือแม้กระทั่งการพยายามพิสูจน์ตัวเองในทุกๆ ด้าน จนบางครั้งก็เหนื่อยล้าไปเองโดยที่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนเลย แต่ถ้าเราลองใช้ชีวิตแบบแมวดูบ้างล่ะครับ เราอาจจะเลือกใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เราสนใจ และทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง เราไม่ต้องพยายามทำตัวให้คนอื่นรักตลอดเวลา แต่ให้รู้จักเว้นช่องว่าง และให้พื้นที่ตัวเอง ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว คนที่เห็นคุณค่าในตัวเราก็จะเข้ามาหาเราเอง เหมือนที่เรายอมเดินเข้าหาแมวเพราะเห็นในความน่ารักและความเป็นตัวของตัวมันเอง
ดังนั้น แมวได้มีเพียงเป็นครูที่สอนให้เรายอมเป็นทาสเท่านั้น แต่ยังสอนให้เราเห็นว่าความพยายามที่ถูกต้องไม่ใช่การดิ้นรนเพื่อทุกสิ่ง แต่คือการรู้จักเลือกและโฟกัสพลังงานไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งเป็นทางสู่ความสุขที่แท้จริงนั่นเองครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตจากหลักธรรมที่เจ้าเหมียวสอนเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยวางในหลักอนัตตา การรักโดยไม่ยึดติดแบบอุเบกขา หรือความพยายามที่ถูกต้องแบบสัมมาวายามะ ผมอยากชวนทุกคนมาพลิกมุมมองกันอีกครั้งครับ จากที่เราเป็นเพียงทาสแมวที่ต้องคอยรับใช้ตามคำสั่งของเจ้านายตัวเล็กๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะนำบทเรียนเหล่านี้มาใช้เพื่อก้าวสู่การเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองได้อย่างไร เมื่อพูดถึงการเป็นเจ้านายของชีวิตตัวเอง หลายคนอาจจะนึกภาพของการเป็นจ่าฝูงที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ตามใจ หรือการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจนสามารถสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่ามันมีอีกหนทางหนึ่งที่เราสามารถเลือกเดินได้ครับ นั่นคือการเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองในแบบสไตล์แมว ทำไมถึงต้องเป็นสไตล์แมว เพราะแมวคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งมีชีวิต ที่ไม่ได้เป็นผู้สั่งการใคร แต่ก็ไม่ได้เป็นผู้ถูกสั่งการ มันอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างาม และมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนให้เข้ามาหาอย่างเป็นธรรมชาติ และนี่คือ how to ที่เราจะมาถอดรหัสจากพฤติกรรมของมัน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราครับ อย่างแรกเลยที่แมวสอนเราคือ การรู้จักเว้นช่องว่าง เราจะสังเกตได้ว่า แมวไม่ได้เดินตามติดเราตลอดเวลา มันจะมีช่วงเวลาที่อยากอยู่กับตัวเอง อยากจะไปนอนหลับในมุมสงบสงบหรือไปสำรวจรอบบ้านตามลำพัง และมันก็ไม่ได้พยายามจะเข้าไปคลอเคลียคนทุกคนที่เดินผ่าน แต่มันจะเลือกที่จะเข้าหาเฉพาะคนที่มันรู้สึกไว้ใจ และสบายใจเท่านั้น พฤติกรรมนี้แหละครับที่ทำให้แมวดูน่าสนใจและน่าค้นหา ในชีวิตของเราเองก็เช่นกันครับ บางครั้งการที่เราพยายามเข้าหาทุกคน พยายามทำตัวให้เป็นที่รักของทุกคนตลอดเวลา กลับทำให้เราดูไม่น่าสนใจและน่าอึดอัด การรู้จักเว้นช่องว่างให้ตัวเองบ้าง ให้เวลาตัวเองได้อยู่คนเดียว ได้คิด ได้ทบทวน จะทำให้เรามีพลังงานในการใช้ชีวิตมากขึ้น และเมื่อเรามีพลังงานที่เต็มเปี่ยม ผู้คนก็จะอยากเข้ามาหาเราเอง เหมือนที่เราอยากจะเข้าไปกอดเจ้าเหมียว เมื่อมันเดินมาหาเราอย่างตั้งใจ
อย่างที่สองที่แมวสอนเราคือ เราจะเห็นว่าแมวจะทุ่มเทพลังงานไปกับการทำสิ่งที่มันรัก และให้ความสุขกับมันจริง ๆ เช่นการนอนอาบแดดอุ่นๆ การเล่นกับของเล่นที่ชอบ หรือการเลือกขนทำความสะอาดตัวเองอย่างพิถีพิถัน มันไม่ได้ใช้พลังงานไปกับการทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้มันทำทั้งหมด แต่มันเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของมันเองเป็นหลัก ในชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ เรามักจะใช้พลังงานไปกับการทำในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง หรือสิ่งที่สังคมบอกว่าเราควรทำ จนบางครั้ง เราก็หลงลืมไปว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ การเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองในแบบแมว คือการที่เรากล้าที่จะเลือกใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เราสนใจ และทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่การทำทุกอย่างเพื่อเอาใจคนอื่น การที่เรามีความสุขจากข้างในอย่างแท้จริง จะทำให้เรามีพลังงานในการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้างได้ด้วย และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การวางตัวให้พอดี แมวไม่ได้เป็นสัตว์ที่เยอะไปหรือน้อยไป มันมีความสมดุลในการแสดงออกอย่างน่าทึ่ง เมื่อมันต้องการความรัก มันจะเข้ามาอ้อนแบบนุ่มนวล แต่ก็ไม่ก้าวก่ายเกินไป และเมื่อมันต้องการพื้นที่ส่วนตัว มันก็จะเดินออกไปอย่างสง่างาม โดยไม่ทำให้ใครรู้สึกแย่ การวางตัวแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวยังคงงดงามและยั่งยืน หลักการนี้ตรงกับหลักธรรมที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ที่ไม่ได้มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป การเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองแบบแมว คือการที่เราสามารถหาจุดที่พอดีได้ในทุกๆ เรื่อง ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์และการทำงาน เราไม่จำเป็นต้องทุ่มเทพลังทั้งหมดจนหมดแรง แต่ก็ไม่ควรทำแบบขอไปที การหาจุดที่พอดีนี้จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนในระยะยาว ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องลุกขึ้นมาควบคุมทุกอย่างเหมือนจ่าฝูง แต่คือการที่เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างพอดี มีเสน่ห์ในแบบที่ตัวเองเป็น และเลือกใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความสุขครับ
เราได้เดินทางไปพร้อม ๆ กับเจ้าเหมียวมาจนถึงบทสรุปนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบของคำถามที่ว่าทำไมเราถึงเป็นทาสแมวกันแล้วนะครับคำตอบไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ ที่เราเป็นทาสแมวก็เพราะแมวเป็นครูที่สอนให้เราเห็นว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของทุกสิ่ง เราไม่ได้ควบคุมทุกอย่างได้ และการปล่อยวางต่างหาก คือหนทางที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง
ดังนั้นบทเรียนสุดท้ายที่เราได้จากเจ้าเหมียวในพอดแคสต์นี้ จึงไม่ใช่การเป็นทาสที่ต้องคอยรับใช้ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเป็นอิสระจากความคาดหวัง จากความต้องการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต และเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีในสไตล์ของตัวเอง ซึ่งก็คือหลักธรรมสำคัญที่เราได้ถอดรหัสออกมาจากพฤติกรรมของแมว อนัตตา สอนให้เรายอมรับว่าเราคุมไม่ได้ทุกอย่าง อุเบกขา สอนให้เรารักโดยไม่ยึดติด สัมมาวายามะ สอนให้เราใช้พลังงานกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ มัชฌิมาปฏิปทา สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป และสุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะขอปิดท้ายด้วยข้อคิดที่ว่า การเป็นทาสแมวอาจเป็นประตูบานแรกที่พาเราเรียนรู้การเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองที่แท้จริง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับใครที่กำลังเป็นทาสแมวอยู่ในตอนนี้ หรือกำลังสนใจอยากจะเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองในแบบสไตล์แมว ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตดูนะครับ แล้วอย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันบ้างว่า คุณได้บทเรียนอะไรจากเจ้าเหมียวสุดที่รักของคุณบ้าง ถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะนำมาเสริมให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้อีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ